การบำเพ็ญทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกับเราทํามาขายเรื่องที่ทําการค้าขายหรือกิจการต่างๆของเราแต่กิจการต่างๆนั้นมันมันก็ไม่แน่นะทําให้ผู้ทําได้มีความเพลินเช่นการค้าขายแลยิ่งม,มีรายได้มากเพียงไรก็ยิ่งทําให้ผู้ค้าขายนั้นมีแก่จิตใจแก่จิตแก่ใจ ก็เชิญด <im sharing> ูดื rails, ่มมีความอุตสาห์พยายามที่ต้องทํามีจิตใจฝักไปอะไรที่บาตทั้งสี่ก็ไปรวมที่นั่นเหมือนกันคือพอใจในงานทั้งสนเองพอเห็นผลรายได้ปรากฏขึ้นมาเป็นลํำดับัําบการปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันไม่มีอะไรผิดกันแต่ผลปรากฏภายในจิตใจตอนนั้นไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นด้านวัตถุเช่นเดียวกับงานทั้งหลายมีการค้าขายเป็นต้น อันหนึ่งเป็นงานจิตใจเป็นงานทางด้านจิตใจเป็นผลที่เกิดขึ้นทางด้าจิตใจรู้เห็นอยู่ทางด้านจิตใจอันหนึ่งเป็นด้านวัตถุขนขวายทางด้านวัตถุปรากฏรู้เห็นได้มาเสียไปทางด้านวัตถุแต่ยังไงก็ตามเมื่อมีผลได้ปรากฏขึ้นจากงานนั้นนั้นแล้วผู้ทําก็นเหนให้ มีความดุดดื่นหรือพอ,ออกพอใจขยันหมั่นเพียรต่อ,อกิจการนั้นไม่มีความพิดอ่านใองไปด้วยความพอใจงานทางด้านธรรมะก็เช่นเดียวกันผู้ทำการค้าขายที่แรกก็ย่อมไม่ค่อยทราบเอามีขาดคืนบ้างเป็นธรรมดาบางทีก็เสียค่าเสียกีให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ที่มีความผิดพลาดไปมากน้อยอย่างไรนั่นมันก็กลับมาเป็นครูเครื่องพ้ามสอนตนเองให้ม,มีความฉลาดและอุดช่องโหว่เข้าไปโดยลำหนักต่อไปก็มีความว่าพออและทานกับเหตุการ์ทางด้านธรรมะก็ขึ้นเดียวกันการปฏิบัติที่แรกผลไม่ค่อยปรากฏเพราะเรากำั้นตีดินเนี่ยใายเข้าไปปุ่นตั้งปุ่นตั้งสติไม่ทราบเป็นไงปัญญาไม่ทราบเป็นไงเห็นท่านเดินดึงกรมกนเดินก็ท่านนั่งภาวนา,ก,วา,นานก็นั่งกับท่าน เห็นท่านทำเาก็ทําแต่อาการของจิตที่ท่านทํางานนั่นแสดงในงานนั้นเราไม่มองเห็นเห็นแต่กิยาภายนอกคือเดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้นเราจึงไม่ทราบวิธีการอันนี้ก็เรียกว่ามีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาผลไม่ค่อยปรากฏทำมาผิดจากหลักนั้นแล้วผลก็ไม่ค่อยจะปรากฏเราก็ทําให้ของที่เกียดก็ไม่ปรากฏผลรายได้ขึ้นมา เลยนะการอบรมจากครูจากอาจารย์โดยสม่ำเสมอส,สิ่งที่เราไม่เคยรู้หรือสิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ทําให้ระลึกได้เราทําอย่างนั้นผิดไปท่านสอนนี้เป็นความแน่ใจเป็นความมั่นใจเราก็พยายามนํำวิธีที่ท่านสอนโดยทางที่ถูกนั้นเอาไปยึดปฏิบัติดําเนินตามผลก็ให้ปรากฏขึ้นมาน่ะมีเรียกว่างานทางใจการเดินจังกรมนั้นเป็นอิยาบทของส่วนร่างกาย การนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันแต่งานของจิตจริงๆนั้นคือกิยาของจิตที่คิดอ่านแตะกรองหรือกำหนดหน้าที่การงานของตนให้อยู่ในช่องทางไม่ผิดจกักนไปนอกรู้นอกทางนี่ชื่อว่างานของจิตเช่นขั้นเริ่แมแรกเรากำหนดพุทโธก็ตามอนาปานสติก็ตามมีสติระลึกร,รู้อยู่กับงานของตนนั้นเท่าน,านั้นนี่เรียกว่าเราทำงานในวงเฉพาะยังไม่กว้างขวางพอยังไม่ทราบไม่สามารถสติปัญญายังไม่พอ ก็ต้องทําตามจุดเฉพาะนี้ก่อนเมื่อตั้งนาตันตาทําโดยเฉพาะไม่ขาดหมาขาดหลังอดีตอนาคตให้มีปัจจุบันเป็นจุดที่ทํางานใจก็ย่อมได้รับความสงบเมื่อใจรับความสงบผลก็ปรากฏขึ้นมาว่าเป็นความสุขความสุขที่เกิดขึ้นจากใจสงบเป็นอย่างนี้นาเริ่มทราบแล้วผลของงานเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วคนั่งก็พยายาม และเป็นเชื่อแห่งความเชื่อความน่สใสขึ้นมาเพราเป็นสายทางอันหนึ่งที่จะให้มีการติดตามผลงานของตนที่ผ่านมาแล้วนั้นให้เป็นผลงานขึ้นในปัจจุบันอีกในวาระต่อมาต่อมาเป็นลำดับในวาระต่อไปเป็นลำดับนี่เรียกว่าง,งานของจิตและผลงานของจิตในขั้นนี้ แล้วการทําอยู่โดยสม่ําเสมอด้วยความตั้งใจสําคัญที่ความตั้งใจสําคัญที่สติไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเคยทํามาหลายปีหลายเดือนเราเคยเป็นครูเป็นอาจารย์คนเราเคยเรียนมากศึกษามากเราเคยได้ยินได้ฟังมามากไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันธรรมในขณะที่ทําอย่างเดียว แ้วไม่ขึ้นดูกัคาว่าเราโง่เราชา่ลาดอย่างนี้ไม่ขึ้นทั้งหมดแต่มาขึ้นอยู่กับวงเฉพาะคืองานที่ตนทําในรันในขนาดน,นั้นทัติได้อยู่กับงานนั้นหรือไม่มีความสื่อ,อกันประการอะไรบ้างหรือขาดว่กขาดตอนไปอย่างไรบ้างนี่เราสังเกตตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ประกอบงานโดยความสื่อกันความพ,พิจารณาคือความมีปัญญารอบอยู่ ตามฐานะแห่งปัญญาของเรานีม่มีสติคุณในงานเอาขั้นสติซะก่อนว่ามีสติอระลึกรู้อยู่ในวงงานของเราเท่านั้นเมื่อการทําอย่างนี้นั้นผลเรียกว่าไม่ค่อยจะผิดพลาดไปถ้าผิดจากที่ว่านี้ไปแล้วไม่ค่อยได้ผลยังที่ ไปทุ่มกับถึงนั้นไปอินกับถึงนี้อยู่าการศึกษาม,มากรู้มากมีที่อ่านใจตรองอะไรสำรังนั้นอันนี้ให้ใหยกเว้นทั้งหมดในขั้นเริ่มแรกจะนําเข้ามาสมนใจไม่ได้จะทํางานในวงปัจจุบันนี้ให้เสียไปเมื่อได้ทําจนตากฏผลขึ้นมาครั้งนี้ครั้งนั้นหลายครั้งหลายหนแล้วความคล่องแคล่วของจิต ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาคําว่าความคล่องแคล,ล่วหรือความทํานานของจิตนี้นั้นไม่ได้เป็นความคาดหมายของผูท้ทาความคาดหมายเอามาใช้ในวงปฏิบัตินี้ไม่ได้เลยกูเนียงยไงเอาอย่างนี้เพื่อเป็นที่เข้าใจสําหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องเป็นเรื่องธรรมชาติทํานานก็ปรากฏความคล่องแคล,ล่วในตัวเองไม่ใช่ทํานานด้วยความคาดความหมายสติเร็วยังไงบ้างช้าอย่างไรบ้าง ปัญญารวดเร็วหรือช่าอย่างไรบ้างมีความละเอียดละอออย่างไรบ้างขณะที่กําหนดจิตอารมณ์ก็จิดมีส่วนอยากส่วนละเอียดอย่างไรบ้างในวันนี้ในขณะนี้สติรู้อยู่เสมอนี่ให้นี่เรียกว่าไม่คาดไม่เดารู้โดยหลักธรรมชาติถ้าสติจะทันกันก็ให้ทันในหลักธรรมชาตินี้เมื่อความชำนาญของ ของสติมีแล้วสติจะทันในในหลักธรรมชาต,ติของตัวเองตัวเองของตัวเองตัวเองเลื่อยไปเลื่อยไปนี่คือว่าถูกต้องจมหลักการปฏิบัติในวงปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกินเมื่อได้ดําเนินไปตามกรอบแห่งคมที่ถูกต้องหรือในวงแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องย่อมจะปราปฏกฏผลขึ้นมาเลย,เลยแต่เคยมีความพ่งสช้างบุญบา,นา,นนาขนาไหนพยศขนาดไหนก็เถอะ ความประโยชน์นั้นเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบกันและการดัดประโยชน์นั่นก็คือธรรมเวลานี้เราเราบำเพ็ญธรรมเพื่อการดัดกิเลสดัดความประโยชน์นนเหล่านั้นนะเมื่อกําลังพอกันแล้วความประโยชน์นั้นมันก็ลบตัวของมันลงไปเองถ้าตดปัญญาก็ค่อยทันกันไปโดยลำดับมีเรียกว่าง,า,งานของจิต ผลแห่งงานได้จากความสงบร่มเย็นเป็นสุขมีความคล่องแคล่วภายในใจิตใจคล่องแคล่วด้วยสติคล่องแคล่วด้วยปัญญาคล่องแคล่วด้วยทําความภาคเพียรไม่อิดอาเหนื่อยหน่ายเพราะผลเป็นเพื่องดึงดูดจิตใจให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เป็นผลตอนหนึ่งระยะต่อไปก็เอื้อมแรกขึ้นไปเรื่อยๆเส้นเดียวกับเด็ก ให้โตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะการบำรุงรักษาโดยถูกต้องจิตใจเมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องอยู่โดยสม่ำเสมอก็จะแสดงความคล่องแคล่วแกวกล้าหรือมีความชำนิชำนาญผลที่ปรากฏก็คือความสงบรล่มเย็นปัญญาที่จะสอดส่องมองทะลุไปในแง่ต่างๆซึ่งเคยไม่เคยรู้เคยเห็นไม่เคยสอดส่องไม่เคยเข้าใจก็จะค่อยเข้าใจไปโดยลำดับๆสิ่งที่มีอยู่ที่ผ่าน ช้หูใช้าตาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มีไม่ไปสดุปสติปัญญาให้รับทราบให้ค้นคว้าให้พิจารณาให้เข้าใจก็จะรับทราบ็าจะเข้าใจทั้งทางนอกทั้งทางในจะวิ่งเข้ามาเพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นเครื่องจะทําให้รับทราบจะเป็นเครื่องให้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายมีานเรียกว่ารู้ในหลักธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภา,ายในเต็มโลกเต็มต้องการ นี่ก็เรียกว่าการทํางานเรียกว่าผลของงานเป็นลําดับลำดับจะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตามงานนี้ไม่ลดละผู้ปฏิบัติงานเรียกว่าอริยรัพย์คือทราบภายในมุ่งหายอยู่ภายในตัวใจของตัวเองจะอดจะอิ่นลำบากลำบนอยู่ที่ร่มไม้ภูเขาในตามถ้ำตามซอกเขาที่ไหนก็ตาม,าามงานอันนี้เป็นเป็นงานที่ทำอยู่ใน สถานที่นันน้นๆไม่ล้นล่าความภาคเพียรผลที่จะคึงได้รับก็ต้องเป็นไปโดยลำดับลำดับเดี๋ยวอริยผลค่อยปรากฏขึ้นมาเมื่อสติปัญญามีความสามารถแกวกล้าเราจะออกค้นตามล่าทิเลสที่นี่ที่เละไปเที่ยวยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอะไรไปเที่ยวกวาดเที่ยว ต้อนเอาอะไรมาผูกมามัดตัวเองมาให้ตนเองเป็นผู้แบบผู้หามเป็นภาระให้กดหวงมากมายน่าจากประานเป็นผู้ไปเจ้าอยึดถือมาที่เหลือก็ตามล่าทนี่ตามล่าคือตามค้นคว้าให้ทราบเหตุทราบผลว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วไปหลงรักลงทางหลงจิตก,กับสิ่งนั้นเพราะเหตุใดอันนั้นคืออะไรค้นดูให้เห็นสภาพนั้นโดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็มาทราบความ สิ่งของตนอีกว่าเป็นผู้หลงสิ่งนั้นเพราะตนเป็นผู้พิจารณาให้รู้แล้วก็มาทราบโทษในความเป็นผู้หลงโดยลำหนักลำหนักนี่การพิจารณาใน,นี่อื่นก็ตามที่จะมาผัดสัมผัสทางหูเขาตาหนิเราหรือเขาตาหนิใครก็าาตามเขาชมเราหรือชมใครก็าตามความติความชมนั้นเป็นธรรมเป็นโลกธรรมหรือเป็นธรรมหนึ่งอันหนึ่งที่จะเป็นเครื่องสะดุดใจให้เราพิจารณารู้ ตามความจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามธรรมชาติแต่ความกำหนิจิุมขของสิ่งนั้นๆหรือของคนนั้นๆนี่เราได้สติปัญญาโดยลําดับเลยมีเยียกว่าเราเรียนให้รู้ความจริงทางตาจะเห็นอะไรพบอะไรเท่าพิจารณาหูทางจมูกทางลิ้นทางกายที่สัมผัสเรื่องอะไรใจปรุงแต่งเรื่องอะไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องอดิตฐเรื่องอนาคต ตลอดถึงปัจจุบันที่ตุงแต่งขึ้นมานี้ตุงแต่งเรื่องอะไรเป็นเรื่องอดีตรหรือเรื่องอนาคตรเรื่องดีหรือเรื่องชั่วมันจะค้นคว้ากันโดยลำหนักลำหนักนี่ชื่อว่างานงานของจิตผลที่จะคงได้รับก็คือความเข้าใจแล้วปล่อยวางสิ่งที่เคยนหนักห่วงถวงจิตใจมาโดยลำหนักเป็นเวลานานแล้วค่อยปล่อยวางลงได้เพื่ออำนาจของสติปัญญาเพราะความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง เราทราบโดยลำดับลำดับเช่นนี้นี่ก็เรียกว่าผลของงานมีสติปัญญามีความสามารถมีความแก้วกล้กาขนาดไหนงานก็ยิ่งกว้างขวางออกไปคือกว้างขวางหมายถึงว่าเชื่อตามต้อนตามล่าที่เลสที่เรศคืออะไรก็คือความสําคัญออกไปจากความสําคัญหมายของใจนี้เองนี่เองแต่ถ้าเราจะว่าความสําคัานั้นสําคัญหมายนี้เป็นที่เลสอย่างเดียว มันก็ไม่ทั่วถึงรายละเอียดต้องไปเปิดเผยอันนั้นให้มันเห็นซะก่อนเช่นมีสิ่งจิตบ,บังไว้ในภาชนะไหนก็ตา,ามย่อมจะเกิดความลงงัยแล้วเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ฉันต้องไปคลี่คลายมันดูให้ดีรายละเอียดถี่ส่วนให้จิตได้เห็นว่าเปิดออกมาแล้วมีอะไรอยู่ในนั้นไม่มีอะไรเนี่ยแล้วใครเป็นผู้สัมพันธ์ว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีและเกิดความงสงงไสและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นก็คือใจนะ เมือเเ่อเปิดเผยให้ใจดูแล้วใจก็หายสงสัยแล้วถอนตัวกลับมาถอนตัวกลับมาเนี่ยที่ท่านพิจารณาสิ่งภายนอกเพื่ออย่างนี้เองาพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในพิจารณาภายนอกแล้วก็ทราบเรื่องภายในถ้าเราจะพยายามให้ทราบแต่เรื่องภายในยโดยพิจารณาภายนอกสิ่งที่มีความสงสัยอยู่ภายนอกก็คือจิตมันก็ลงไม่ได้มันถอนตัวของมันไม่ได้เมื่อได้เห็นชัดเจนแล้วมันก็ถอนของมันมาเอง,งจึงต้องมีทั้งภายในภายนอกเป็นเครื่องประกอบกันไปโดยลําดับ ของการพิจารณาอันนี้เมื่อพิจารณาภายนอกจนตลอดทัวถึงทราบอย่างกระจักแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความปล่อยวางแล้วการที่จะไปสนใจกับสิ่งนั้นๆภายนอกมันก็ปล่อยให้มันเองไม่สนใจมีความสัมผัสหรือด,ดูดดื่มอยู่ในจุดใดก็จะพิจารณาเข้ามาพิจารณาเข้ามา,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 มาที่นี่ก็กลายเป็นวงแคบเข้ามาและที่แรกมันกว้างปัญญาในขั้นหนึ่งเหมือนกระทบโลก,กาธาตุจะหวั่นไหว เพราะปัญญามันวิ่งเต็มที่กว้างขวางมากมายลึกลึกก็ลึกสูงก,ก,ก็สูงกว้างก็กว้าง,ง,างไปที่ไหนมันพิจารณาไปหมดด้วยความรุ่นเริงด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งนั้นนั้นเมื่อรู้เมื่อเห็นแล้วก็ปล่อยวางไปโดยลําดับลหดับแล้วถอนเข้ามาถอนเข้ามาเนี่ยพูดอย่างตามล่าที่เด็ดของตัวเองนั่นแหละซึ่งมันไปเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นจริงแล้วถอนตัวเข้ามาถอนตัวเข้ามาเอาในวงธ่าตรงขันก็พิจารณาเข้าไปอีกเช่นเดียวกันเมื่อปัญญาได้สอด,ดสเข้าไปในตรงไหนได้แทรกเข้าไปนตรงไหนความจริงความรู้ความเข้าใจมันจะต้องเกิดขึ้นโดยลำหนักลำหนักเข้าใจที่ตรงไหนก็ปล่อยวางไปเนี่ยถ้าเรียกว่าฆ่าที่เร็กก็ถูกถเรียกว่าล่าที่เล็กก็ถูกแล้กวก็ขุดค้นสิ่งที่ลี้ลับอันทําให้ใจสงสัยขึ้นมาให้ใจได้รู้ได้เห็น แล้วหายสงสัยก็ถูกแล้วแต่เราจะพูดอย่างไรเหล่านี้เรียกว่าทํางานและเรียกว่าผลของงานด้วยกันทั้งนั้นในทางด้านปฏิบัติผลของทมงานของทมจนกระทั่งสติปัญญามีความคล่องตัวนั่นที่เคยพูดแล้วหมุนตัวเป็นเกลียวทั้งวันทั้งคืนมีความรุนเริงมันเทิงด้วย งานและผลของงานที่ได้ก็เหมือนกับเศรษฐีที่เพลินในรายได้เองอยู่ที่ไหนก็เพลินชิดกันอยู่ตลอดเวลาวิ่งเต้น,นขนควายิ่งด้วยเนี่ยเศรษฐีมันยิ่งมีความขายันคนจนเท่าไหร่ยิ่งขี้เกียจผ,ผิดกันนะเศรษฐีแทนที่จะน,นั่งจะนอนสบายสบายเขาอ,อะไรก็มีอยู่แล้วดับโดยสมบุ์ไม่เป็น,น,นะอ,น,นอย่างนั้นเขายิ่งวิ่งเต้นขนขวายิ่งขยันหมั่นเพียรคนที่จนแทนที่จะวิ่งเต้น,นขนควาย็าให้ ได้มากกับขี้เกียจนักถูกปฏิบัติก็เหมือนการนักธรรมะแต่ยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วก็ขี้เกียจพอรู้ไปพอเห็นพอเข้าอ,อกเข้าใจเข้าไปบ้างก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียรขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้เข้าอ,อกเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหนยิ่งมีความขยันหมั่นเพียรเต็มกับตาก็ไม่ว่าขอให้รู้ให้เห็นขาให้ได้ให้ถึงหันมันหมุนตมันไปเองเอาไปจนกระทั่ง,ลง,ล,ล,งล,ลงทะเลหลวงจะตูมหมดสมมติน่ะเดี๋ยวลงทะเลหลวง นันก็หมดปัญหาหมนเองเรื่องความภาคเพี้ยนที่หมุนตัวเป็นเกลียวธรรมาจักนั่นก็หยุดเองจะหมุนไปไหนสิ่งที่จะหมุนกระฟาดจะฟันมันแหลกไปหมดมันก็มีอะไรที่จะหมุนกระฟาดจะฟันกระฆ่ามันจะแก้เพราะมันแก้หมดแล้วนี่เรียกว่าผลสมบูรณ์อริยผลโสดาปฏิผลสติทาครนผลอนาคันผลอรหัตตผลก็ขึ้นไปโดยลํหดับลํานับถึงผลสุดท้ายก็ นิพพานสมบัติเนี่ยอาหารหัตผลกับนิพพานสมบัติก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันเมื่อถึงขั้นอาหารหัตผลโดยสมบูรณ์แล้วก็คือนิพพานสมบัติโดยตรงนี่สมบัติของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีผลไปโดยลําดับลําดับเนียงานอันนี้เป็นงานทางหน้าจิตใจเป็นงานรื้อถอนสิ่งที่ลกลูงรังอยู่ภายในจิตใจให้ออกในจิตใจมีความสว่างกระจ่างแจ้งออกมาโดยลําดับลำดับ ขายแสงมาตามคุณภาพของตนที่เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากโดยธรร,ธร,รมชาติของจิตแต่พอถูกปกคลุมหุ่มห่อไว้ในด้วยสิ่งที่หาคุณค่าหาราคามาได้ด้วยสิ่งสกปรกโสมกจึงต้องกำจัดตัดเตาสิ่งนี้ออกด้วยอำนาจแห่งธรรมรมแก้กิเลสเมื่อแก้กิเลสนะทำฝ่าผลก็แสดงตัวขึ้นมาได้จากจิตที่บริสุทธิ์เต็มที่นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติ มีเป็นผลแห่งงานทางด้านธรรมะที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้ดำเนินมามีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกท่านเป็นประธานเป็นผู้ดำเนินมาก่อนจนกระทั่งถึงพวกเรางานนี้ก็ดำเนินไปตามแบบที่เราที่ท่านเคยดำเนินเราดำเนินตามท่านอย่างนั้นไม่ผิดเพราะงานแค่กิเลสไม่มีอะไรผิดกันกิเลสเป็นประเทศเดียวกันกับอยู่ในหัวใจของเราการแก้กิเลสจึงต้องเอาเครื่องมืออันเดียวกันคือมัชฌิมาปฏิบาัตาิและแต่ความถนัดของ ปูนั่นจะมีกิทีิแสาหนักมาในเอามาฝุดมาค้นเอามา,าใช้เกิดประโยชน์แก่ตนแต่รวมอยู่ในหลักมรรคมาอันเดียวกันผลที่ผลได้รับก็คือความบุดพ้นไปโดยลำหนักลำหนักจนกระทั่งถึงบุดพ้นได้โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือนี่คือผลโดยสมบูรณ์ในทางด้านธรรมะเรียกว่าอริยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทําทางด้านจิตใจจึงขอให้ท่านผูป้ปฏิบัติทั้งหลายมำเพิจารณา ให้ปรากฏขึน้นภายในจิตทั้งตนดังที่กล่าวมานี้จึงขอยกปีเรืงเท่านี้